โลกในยุคปัจจุบันนะครับมีการแข่งขันด้านการลงทุนที่สูงมาก และ 3G เองนะครับก็มีบทบาทที่เข้ามาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
3G เป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่สะท้อนความเจริญของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเข้าถึงสังคมแห่งการเรียนรู้ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าหากว่าเกษตรกรข้าราชการ ประชาชน ใครๆก็ตามที่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ เราจะมีความสุขกันสักแค่ไหน 3G นั้นถือได้ว่าเป็นการให้โอกาสแก่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วคุณภาพชีวิตเช่นนี้ เราน่าจะได้รับมาตั้งนานแล้วในอดีตนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันจะเป็นจริงได้แล้วนะครับด้วย 3G ครับ
ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยควรมีระบบ 3G เพื่อให้คนไทยได้พัฒนาคุณภาพชีวิต และเจริญก้าวหน้าทัดเทียมประเทศอื่น ก็ฝากไว้สำหรับอนาคตคนไทยครับ